3 4
แอน
โอ้ย
แอนอีก
บางคนก็ต้องยอมรับบางคนก็เหมือนนักศึกษาบางคนก็เหมือน
แอนอีก
sideline คล้ายๆมาสมัยเชียร์
คล้ายเลยค่ะ
คล้ายๆนะ เอาวันนี้วิต้องมีเพลงมาแบบ battle กับพี่แบบนะ
โอเค เริ่มจาก
เริ่มจากอักษรจุฬาก่อนดีกว่านะอ่ะ
พี่ป๋อมแปมก่อนโอเค
อักษรจุฬากับโบราณคดีศิลปากร อักษรสวยพร้อม3 4อักษรสวยอักษรสวยอักษรสวยสวยสวยอ้าวเราอักษรเก่งกล้าเราอักษรใจดีดีเราอักษรแฟรี่เราทำบุญทุกวันเจริญพรมาถ้าทำตามทำบุญแม่ไม่ว่าหรอกทำบุญแม่ไม่ว่าหรอกเจริญพรมาถ้าทำตามทำบุญแม่ไม่ว่าหรอกทำบุญแม่ไม่ว่าหรอกอักษร ปราบมารแมนยากเข็นแต่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้
เราช็อกแป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะ เออสวยเนาะสวยจริง
โบราณคดีศิลปากร
สวัสดีศิลปากร พร้อม 3 4สวัสดีสวัสดีสวัสดีเป็นหมื่นเป็นแสนที่มาเป็นศิลปากร คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณพี่คุณน้องส่วนมาที่มาหอศิลปากรละ สวัสดีครับจุฬาเธอสวยหนักหนาแก้มและหน้าเป็นสีชมพูเกษตรกันเริ่มให้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้ภาษาที่อยู่และพวกเจ้าชู้เราก็มา ศิลปากรอยู่ได้แต่เราก็จะอยู่ยังไงเล่าหนา เด็กเดียวกันหัวมันเธอ ตายอย่าเพิ่งมาเล่ามาเลยการุณาการุณาครับแฟนๆการแสดงให้ท่านชมเป็นขวัญตา ถ้าเล่น ถอดมือให้ท่านฟังถ้าเล่นบ้าๆจะเสกเป็นหมาอยู่หน้าเวที
ช็อกไปเลยอะ ไปพักเลยไปพักเลย เมื่อกี้มันสตรองมาก เอาอะไรมาสู้ดีวะค่ำลงพร้อม3 4ค่ำลงมีแต่เมียมีแต่เมียมันเพียงหัวใจปิดประตูตุ๊ดแม้อีเมียยังตามมาได้หนีขึ้นบนหลังคาแม้อีเมียยังมากวนใจอยากหนีเมียให้พ้นเราต้องใช้อีตุ๊ดเชิดใส่อีตุ๊ดเชิดตุ๊ดอีเมียตบปั๊บอีตุ๊ดตบกลับไม่มากวนใจค่ำลงมีแต่เมียมีแต่เมียมันเพียงหัวใจปิดประตูตุ๊ดแม้อีเมียยังตามมาได้หนีขึ้นบนหลังคาแม้อีเมียยังมากวนใจอยากหนีเมียให้พ้นเราต้องใช้อีตุ๊ดเชิดใส่อีตุ๊ดเชิดปุ๊บอีเมียตบปั๊บอีตุ๊ดตบกลับไม่มากวนใจ
กลัวมากเลยค่ะไอ้ตุ๊บตับปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราอ่ะยังโอเคเนาะเพราะพวกเราผัดกันไปผัดกันมากองเชียร์เป็นไงคะ
มันไม่ได้ร้องมันไม่เหนื่อยหรอก
นี่ อ๋อ
คนเหลือ3เพลงอะกูเหนื่อยมากเลยนะ
โอเค เมื่อกี้น่ากลัวมากเลยนะคะ ไก่ย่างโบราณพร้อม3 4ไก่ย่างถูก เลิกลงไหม เสียบตูดเสียบตูดขวา จริงๆร้อนจริงๆร้อนเสียบอีกถูกไก่ย่าง เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
เจ้านายพี่จับอกมาแล้ว เขาไม่เคยเห็นภาพตัวอย่างนี้มาก่อนเพลงสุดท้ายจากฝั่งอักษรศาสตร์จุฬานะคะอย่าปล่อยให้เธอลอยนวลพร้อม3 4ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรจงระวังให้นะเสน่ห์รักเซ็กซี่ สาวอักษรนวลน้องคนดี สาวอักษรนวลน้องคนดีถ้าสบตาอีกทีระวังจะมีอันตราย ปิดประกาศทั่วราชอาณาจักรจงระวังให้นะเสน่ห์รักเซ็กซี่สาวอักษรนวลน้องคนดี สาวอักษรนวลน้องคนดีถ้าสบตาอีกทีระวังจะมีอันตราย มันเหนื่อยจังวะ
เทพมังกรพร้อม3 4เทพมังกรขอพรให้ได้สามข้อเทพมังกรขอพรให้ได้สามข้อข้อหนึ่งนั้นขอให้พวกเรารักกัน ข้อสองให้เราขยัน ข้อสองให้เราขยันส่วนข้อสามนั้นข้าจะบอก อีกทีแค่ส่งสัญญาณกับคนสามพี่น้องแม่แค่ส่งสัญญาณกับคนสามพี่น้องแม่เทพมังกรขอพรให้กับข้าเทพมังกรขอพรให้กับข้าข้อหนึ่งนะขอให้พวกเรารักกัน ข้อสองให้เราขยัน ข้อสองให้เราขยันส่วนข้อสามนั้นข้าจะบอกอีกทีแค่ส่งสัญญาณกับคนสามพี่น้องแม่แค่ส่งสัญญาณกับคนสามพี่น้องแม่
เอาวันนี้ยอมวันนี้ยกให้โบราณชนะไปเลยเหรอ